สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพา ทุกคนมาฟังกันนะคะว่าลักษณะของการหมดเสน่ห์อย่างสิ้นเชิง มีอะไรบ้าง แล้วคุณเป็นหรือเปล่า หรือถ้ายังไม่เป็นหรือกำลังจะเป็นต้องรีบแก้ไขนะคะ วันนี้หมอจะเอาหัวข้อสั้นๆมา คือมีอยู่3ประเภทที่ ผู้หญิงที่มีลักษณะแบบนี้คือหมดเสน่ห์อย่างสิ้นเชิง คือข้อ1คือผู้หญิงที่ปากไม่ดีนะคะปากไม่ดีไม่ดียังไง เดี๋ยวเราจะ พูดถึงรายละเอียดกัน อันที่2ก็คือ ผู้หญิงที่ชอบเข้าไปจุนจ้านเรื่องของแฟนตัวเองไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเข้าไปบงการทุกอย่าง แล้วก็ข้อ3ก็คือ ผู้หญิงที่ชอบกดดันแฟนตัวเองให้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ นี่คือลักษณะที่หมดเสน่ห์อย่างสิ้นเชิง โดยที่หมอจะมีวิธีแก้ไข ลองตามกันไปดูนะคะว่าผู้หญิงที่ลักษณะที่พวกเนี้ย ไม่ว่าเห็นอะไรก็จะติลูกอีฉันติติไปเรื่อยเลยเนี่ย คือใช้คำว่าปากไม่ดีแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นการใช้คำพูดที่ ต้องเรียกว่าหน้าตาสวยแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าใช้คำพูดที่คอยแต่ ชี้จุดบกพร่องคนอื่นเนี่ย มันก็จะทำให้คนคนนั้นไม่งาม เพราะฉะนั้นวิธีแก้ไขข้อ1จดนะคะ จดเลยว่าวิธีแก้ไขอาการปากไม่ดีต้องทำยังไง ข้อ1ก็คือ เริ่มต้นฝึกพูดอะไรครั้งเดียว อย่าพูดซ้ำซากนะคะ คือถ้าคุณจะบ่นอะไรคุณพูดครั้งเดียวนะคะ แล้วปล่อยมันซะ หรือไม่อย่าไปกระแทกแดกดันหรือดูถูกเหยียดหยามนะคะ เป็นไปได้ที่เราอยู่ใกล้กันก็จะต้องมีอะไรที่จะต้อง เขาเรียกว่ามี กระทบกระทั่งกันบ้าง แต่อย่า ใช้คำพูดเหยียดหยาม ข้อ2 เวลาพูดกับสามีหรือลูกๆ ควรหยุดคิดแล้วเลือกใช้วาจาที่นุ่มนวล และถนอมน้ำใจซึ่งกันและกัน หมอเคยบอกเสมอว่าคนยิ่งใกล้ตัวต้องใช้มัทุรสวาจานะคะ ฝึกไว้ ตอนนี้ต้องฝึกตัวเองในรูปแบบนี้ อันที่3ก็คือ อาจจะมีการตั้งกฎเล็กๆนะว่าใครพูดจาไม่เพราะหรืออะไรเงี้ย มึงมาพาโวยหรืออะไรเงี้ยนะ จะมีการปรับโทษแบบสนุกสนาน เราร่วมกัน สร้างความสามัคคีในการใช้คำพูดที่ ทำให้ บรรยากาศในบ้านดีขึ้นนะคะ ข้อที่4 ฝึกสร้างอารมณ์ขัน สมมุติว่า คุณบอกว่า สามีคุณบอกว่าคุณอยากไป บอกว่าเขาอยากไปวัดเบญจมบพิตรเนี่ยคุณอาจจะแกล้งบอกว่าเราเปลี่ยนเป็นวัด BM ได้ไหมหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะมีอะไรที่มันเขาเรียกว่าสร้างอารมณ์ขันให้ตัวเองแล้วก็คนรอบข้างได้มีมุกตลกแล้วก็ ฝึกมุกตลกกันนะคะแต่ว่าไม่ใช่เป็นตลกร้ายนะคะเป็นตลกที่สามารถที่ทุกคนก็จะขำได้ว่า แม่คิดได้ยังไงเนี่ยพ่อคิดได้ยังไงเนี่ยนึกออกไหมคะ ข้อที่4ข้อที่5ก็คือ เวลาที่จะมีเรื่องต้องปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน ให้ใช้สติพูดอย่างเยือกเย็นนะคะอย่าใช้คำพูดว่าฉันติเพื่อที่ให้เธอเป็นคนดีขึ้นหรืออะไรเงี้ยไม่มีใครชอบฟังคำติหรอกใช้สตินะไม่ใช่การติแต่ใช้สติเพื่อให้อารมณ์เยือกเย็นเรารู้ว่า ทำอีกแล้วทำอีกแล้วทำเรื่อยเลยเงี้ยแล้วเราก็ไม่เคยพอใจเลยเนี่ยแต่จะมีวิธียังไงที่จะทำให้เกิดการเยือกอารมณ์เยือกเย็นลงนะคะสมมุติว่าการเข้าห้องน้ำแล้วไม่ยกฝาชักโครกหรืออะไรเงี้ยเราอาจจะมีวิธีพูดที่เรียกว่า ถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันหรือติดตลกเพื่ออย่างน้อยเนี่ยบางทีเนี่ยการที่ได้ฟังบ่อยๆเนี่ยเขาอาจจะ เริ่มมีความ เริ่มรู้สึกว่าสำนึกแล้วแต่ว่าอย่าใช้การติหรือด่าว่าเพราะว่า มันก็จะทำให้รู้สึกว่าก็งั้นๆพูดไปก็จะกลายเป็นเขาเรียกว่าทำให้คุณหัวเสียแต่เขากลายเป็นเขาเรียกว่า คือ สมองมันบอกว่าเนี่ยเป็น คำด่าแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากให้คุณลองพิจารณาใช้คำที่มีสติแล้วเยือกเย็นเพื่อให้คำพูดของคุณ คือมีหลักและก็ทำให้คนฟังฟังแล้วต้องทำตามนะคะ คือคุณจำไว้ว่าจะไม่มีการโน้มน้าวใดๆเนี่ย จะไม่เกิดจากการถูกการบีบบังคับนะคะเพราะฉะนั้นการที่คุณจะแก้ไข การที่คุณจะแก้ไขประการปากที่คุณจะต้องลูกอีช่างติเห็นอะไรก็ทนไม่ได้ต้องติไปหมดเนี่ย มันก็จะทำให้คนรอบข้างหรือสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นลูกหรือสามีจะทนไม่ได้หรือว่าผู้ชายเองก็เช่นกันนะคะ ลองดูว่าคำพูดที่เสียดแทงน้ำใจคนอื่นเนี่ย ถ้าตัวเองลองโดนดูบ้างแล้วมันจะเกิดสภาวะอย่างไรหมอก็เลยอยากจะให้คุณได้ลองนำไปพิจารณา นะคะข้อที่2ก็คือคนที่ประเภทจุนจ้านก้าวก่ายวุ่นวายกับงานของแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันทำให้คุณหมดเสน่ห์โดยสิ้นเชิงนะคะคุณยุ่งได้บ้างแต่คุณก็ต้อง มีขอบเขตที่เขาเรียกว่า boundary คุณอย่าพยายามไป คุณอย่าพยายามจะแบบ พอคุณรู้สึกว่า แฟนคุณสามีคุณมีเลขาสาวกว่าสดใสกว่าเนี่ย คุณก็แบบ คือแสดงความเป็นเจ้าของชัดเจนหรือแบบ คือการแสดงความเป็นเจ้าของไม่ผิดแต่ไม่จำเป็นจะต้องไปแบบโอ้โหทำให้เขาทำงานกันลำบากนะคะแต่เพื่อให้คุณแน่ใจว่า แฟนคุณจะไม่ไปทำอะไรที่คุณคาดไม่ถึงคุณก็ต้องมีการแสดงตัวบ้างแต่ ของทุกอย่างมันอยู่ตรงกลางนะคะถ้ามากเกินไป คนของคุณก็หลุดได้แต่ถ้าน้อยเกินไปคนของคุณก็หลุดได้เช่นกันนะคะ ข้อที่2คือการที่คุณโทรศัพท์ไปเช้ากลางวันเย็นเนี่ยเพื่ออะไร คือ อย่าใช้เวลาแบบนั้นในการทำให้ไม่เกิดประโยชน์และมันมีแต่ความน่ารำคาญนะคะอยากให้คุณปรับตัวเสียใหม่ลองดูซิว่าการที่คุณเป็นคนแบบเนี้ยคุณจะต้อง หาโฟกัสอย่างอื่นเพื่อที่จะ ทำให้ชีวิตในชีวิตสมรสหรือการเป็นแฟนมีความปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ควรจะหาอะไรทำนะคะ แล้วก็ ไปก้าวก่ายกับเพื่อนร่วมงานกับเพื่อนภรรยาของเพื่อนในเพื่อนร่วมงานแล้วมาติเนี่ย ขอร้องอย่าทำไม่มีอะไรทำไปทำงานอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยววุ่นวายกับงานของสามีหรือเพื่อนของสามีหรือภรรยาของเพื่อนในที่ทำงาน หาเพื่อนกลุ่มอื่นนะคะเพื่อไม่เกิดการที่ มันไปเป็นโทษกับ งานในตำแหน่งของแฟนคุณก็เป็นไปได้นะคะ ต้องระวังตรงจุดนี้ดีเพราะบางทีถ้าเราเป็น คนที่มีนิสัยอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นคนพูดไม่หยุดหรือพูดแล้วก็ มันเหมือนไม่สามารถที่จะหยุดนินทาหรือก้าวก่ายเรื่องคนอื่นได้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะคนพวกนี้น่ารำคาญแล้วมีแต่ปัญหาไร้ซึ่งเสน่ห์ ข้อที่4ก็คือพวกที่แบบว่า คือลักษณะที่การที่คุณเข้าไปจัดแจงเนี่ยส่วนใหญ่จะเข้าไปเรื่องยุแยงว่าเงินเดือนสามีน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเขามีความสุขกับงานที่เขาทำ คุณเลือกเขาตั้งแต่ตอนแรกแล้วไม่ใช่อยู่ดีๆจะ ตัวเองทะเยอทะยานมากๆแล้วก็อยากจะ ให้สามีไต่เต้าอย่างเงี้ยถ้าคนก็ไม่ได้มีความสามารถในการไต่เต้า คุณพยายามไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นตอนที่คุณจะเลือกจะแต่งงานแล้วเนี่ยคุณต้องรู้ว่าสามีคุณเป็นคนยังไงไม่ต้องอย่าไปยุแยงตะแคงรั่วให้การทำงานมันพลาดเพราะบางคนเนี่ย เขาฝันแต่เขาทำไม่ได้เข้าใจไหมฝันแต่บางฝันแล้วก็เลื่อยเปื่อยคุณก็คงต้องเคยเจอคนแบบนี้คือฝันใหญ่แต่ไปไม่ถึง กับ แบบ อยากจะเผชิญชีวิตอยากจะเผชิญชีวิตแต่ ไม่มีแพลนในหัวไม่รู้จะมองไม่จบจะมองไม่จบเกมอะนะขอให้คุณช่วยดูตรงนี้ว่าการที่คุณจะเลือกคนอย่างนี้เข้ามาในชีวิตคุณต้องรู้แล้วว่าเขาเป็นคนยังไงอย่าไปยุแยงอะไรมากนะคะ แล้วก็ คือ อย่าทำตัวประจบประแจงเจ้านายสามีละลิกละลีเนี่ย พวกเนี้ย มันเสียภาพลักษณ์ของคุณและสามีคุณด้วยนะคะขอให้จำตรงนี้ไว้แล้วก็ จำไปใช้ว่าเวลาเราจะ หลับคนพวกนี้จะไร้เสน่ห์สิ้นดีนะเพราะฉะนั้นลองดูดีๆว่าการจะ ชมเจ้านายสามีหรือยังไงเนี่ยเขาเรียกว่ามันต้องมีชั้นเชิงนิดนึงอย่าไปทำแบบ เหมือนเจ้านายสามีนี่คือเทวดาแล้วมันจะทำให้คนอื่นเขามองสามีคุณ ในแบบแปลกๆนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือภรรยาที่กดดันสามีจนเกินขนาดก็คือพวกเนี้ย จะดันสามีเป็นลูกอีชั้นดันช่างดัน แบบอยากจะได้อันเนี้ยเอาสามีแบบเหมือน เป็นพี่เลี้ยงให้สามีขึ้นชก ต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้ คือถ้าคนเขาไม่มีความสามารถตรงจุดนั้นเนี่ยนะ เวลาถ้าวันหนึ่งเนี่ยเขาทนไม่ได้หรืออะไรขึ้นมาเนี่ย หมอบอกได้เลยว่าเส้นด้ายบางๆที่มันอยู่เนี่ยมันจะขาดแล้วก็เอากลับมาไม่ได้เพราะฉะนั้น สามข้อที่ทำให้ผู้หญิงที่อยู่ไปอยู่ไปแล้วหมดเสน่ห์อย่างสิ้นเชิง จำไว้ว่า ตรงนี้อย่าให้เกิดขึ้นกับชีวิตคุณและถ้าสมมติว่ามันกำลังจะเกิดลองหาวิธีการปรับปรุงเราก็มี หลักสูตร Rewind และก็ cbt เพื่อให้คุณเอาไปปรับปรุงตัวเองก่อนที่มันจะสายเกินไปนะคะหมออยากให้คุณได้เอาไว้สอนลูกสอนหลานหรือให้ลูกหลานได้เรียนก่อนที่จะไปเจอสถานการณ์จริงที่ เรื่องพวกนี้มันไม่มีคนสอนแต่เมื่อนำมาสอนแล้วอยากให้สังคมดีขึ้นนะคะวันนี้ก็ง่ายๆสบายๆก็หวังว่าคงจะเข้าใจกันนะคะสวัสดีค่ะ